โรงเรียนบ้านสามขาหนองสำโรง นิพัฒธรรมาภรณ์อุปถัมภ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรุ่งทิวาหงอิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสามขาหนองสำโรง นิพัฒธรรมาภรณ์อุปถัมภ์ขอนำเรียนข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน และสรุปผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปี ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ องค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุข และนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 วิชาการเป็นเลิศ เชิดชูคนดี วิถีแห่งความสุข ดังนี้ โรงเรียนบ้านสามขาหนองสำโรง นิพัฒธรรมาภรณ์อุปถัมภ์ตั้งอยู่หมู่ 17 บ้านหนองสำโรงปัจจิม ตำบลเสียว อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา มีบุคลากรครูประจำการ 5 อัตรา และบุคลากรทางการศึกษาอื่น 4 อัตรา นักการภารโรง 1 อัตรา ข้อมูลนักเรียน โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 93 คน การนำนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 วิชาการเป็นเลิศ เชิดชูคนดี วิถีแห่งความสุขสู่การปฏิบัติ โดยใช้วงจรคุณภาพ PDPA ดังต่อไปนี้ โครงการส่งเสริมการเรียนการสอนแบบ Active Learning และใช้เทคโนโลยีสู่ห้องเรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน RT NT ONET ประกอบไปด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมทดลองทางวิทยาศาสตร์นักสืบจิ๋ว กิจกรรมทบทวนบทเรียนโดยใช้สื่อ AI และชุดการสอน กิจกรรมค่ายวิชาการห้องเรียนจำลอง ผลการดำเนินการพบว่าผลการประเมินด้านการอ่านการเขียน RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 84.89 ผลการทดสอบระดับชาติ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 75.85 ผลการประเมินคุณภาพนักเรียน ONET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พบว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 37 โครงการส่งเสริมการอ่านการเขียนคิดคำนวณ ประกอบด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมประชุม PLC เพื่อส่งเสริมและพัฒนา กิจกรรมผลิตสื่อส่งเสริมการอ่านการเขียน โครงการความปลอดภัยในโรงเรียน ประกอบไปด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมครูแดเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน กิจกรรมติดกล้องวงจรปิดทุกอาคารเรียน โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประกอบด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนักเรียนโดยโรงพยาบาลโพธิ์ศรีสุวรรณ กิจกรรมทุนนักเรียนยากจนพิเศษ โครงการระดมทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประกอบด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมระดมทุนเพื่อปรับปรุงสนามเด็กเล่น สนามกีฬา และรับบริจาคอุปกรณ์กีฬา โครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนตามความถนัด ความสนใจ และความเป็นเลิศของนักเรียน ประกอบด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านกีฬา กิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านดนตรีและนาฏศิลป์ กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการสัมพันธ์ชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน ประกอบด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง เพื่อร่วมมือวางแผนพัฒนาการศึกษา กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม กิจกรรมการระดมทุนสร้างสุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านสามขาหนองสำโรง นิพัฒธรรมาภรณ์อุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ขอขอบคุณค่ะ